Van der Vaart. Big chance! He scored! And that
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับ Kaling วันนี้อยู่รายการเพชรหรือตมอีกแล้วนะครับ เสียงผมก็จะหายไปหน่อยนะ วันนี้ทำงานหนักนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนักเตะที่ชื่อว่า Van der Vaart นะครับทุกคนเป็นตำนานของเรอัลมาดริดนะทุกคน Van der Vaart นะครับเล่นให้ทีมเรอัลมาดริดนะครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรอายุ ยี่สิบหก นะครับผมถนัดเท้าซ้ายนะทุกคน ร่างนี้นะ อ่ามาในสไตล์การเล่นนะครับหรือ play style นะครับผม อ่า classic number สิบนะกองกลางแบบว่าตัวยืนเฉยๆนะครับผม โออก่อน boost อยู่ที่ เก้าสิบสี่ นะ boost แล้วอยู่ เก้าสิบเจ็ด นะ อันนี้ boost โค้ชเทนฮากด้วยนะทุกคน ball control อยู่ เก้าสิบสอง นะครับ dribbling อยู่ แปดสิบเจ็ด นะครับผมการส่งบอลสั้น เก้าสิบสี่ นะบอลยาว เก้าสิบหก นะ ความโค้ง แปดสิบเจ็ด ก็โอเคนะ ไม่ได้แย่มาก speed เจ็ดสิบสาม นะ ขนาด boost แล้วนะ ช้าหน่อยนะทุกคน speed ต้น เจ็ดสิบหก ก็ถือว่าช้า kicking power เก้าสิบสาม ถือว่าแรงนะ stamina แปดสิบ นะครับ เท้าที่ไม่ถนัด very high นี่โอเคเลยนะ skill ของเขาก็เยอะเลยนะครับผม skill ยิงต่างๆ นี่โอเคเลยนะ มี skill จ่ายด้วยนะครับผม pinpoint crossing ก็มีนะครับ no look pass อะไรอย่างงี้ การวางบอลยาวก็มีนะ สำหรับ อ่า Van der Vaart ร่างนี้นะ เป็นร่างที่แจกฟรีนะ ผมมารีวิวนะ ก็ไปดูไฮไลท์นะครับว่า ร่างนี้จะโหดขนาดไหนกันเชียวทุกคน มาครับ เริ่มการรีวิว Van der Vaart ครับ Van der Vaart จังหวะนี้ก็จ่ายมาให้เพื่อนครับง่ายๆครับ เพื่อนจ่ายคืน Van der Vaart จิ้มมาให้เพื่อนอีกโอ้โห การทำชิ่งของเจ้าตัวผมรู้สึกว่าทำได้ดีนะทุกคน นี่มาครับ กองหลังเขาเคลียร์พลาดมา Van der Vaart ก็จ่ายง่ายๆมาอย่างเงี้ยออกด้านซ้ายออกด้านขวานะทุกคน ด้วยความที่เขายืนอยู่แดนกลางปักหลักอยู่นะแทงมามุมแคบๆอย่างนี้ถ่ายจ่ายไม่เพื่อนๆก็เข้าเลี้ยงเขาไปยิงง่ายๆเลยทุกคน การจ่ายบอลนี้ไม่ต้องแบบว่าเป็นข้อกังขานะทุกคนสำหรับตัวนี้นะ Van der Vaart นะเนี่ยดักบอลได้เปิดโค้งๆมาได้โขกแต่ว่าติดไปโอ้โห ถ้าเป็นตัวอื่นโขกนี่มีโอกาสได้ลุ้นนะ ด้วยที่เจ้าตัวมี pinpoint นะมีจังหวะนี้ครับเปียโรเปิดมา Van der Vaart พักมายิงโอ้โหเสาแรกเข้าไปเลย การจบสกอร์นี่ผมรู้สึกว่ายังไม่โอเคเท่าไหร่นะเขามีค่าจบจบพลังจบสกอร์น้อยแล้วกัน แต่การจ่ายบอลนี่ผมรู้สึกว่าโคตรดีโคตรละดีเลยแหละครับผมสำหรับผมนะ แต่เสียอย่างเดียวมันไม่มันเป็นสไตล์ที่ไม่ค่อยหาช่องนะ ถ้าใครมี creative playmaker ก็รู้สึกว่าใช้ตัวอื่นดีกว่านะเนี่ยครับหาช่องหาช่องมันไม่ค่อยดีอะทุกคนก็แบบว่าเอาไว้แบบทำจังหวะ แทงยาวๆหรือว่าเลี้ยงมาซัดตู้มลูกนี้ได้เซฟนะ แต่ยิงแรงเจ้าตัวยิงแรงมากนะทุกคนบอกไว้ก่อนนะ เก้าสิบสาม นี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ overall ของเขานะ นี่ได้ยิงแรงยิงแรงเข้าไปแต่แบบการจบสกอร์มันน้อยนะทุกคนมันก็จะน้อยหน่อยนะมีจังหวะเบิ้ลจังหวะแรกการจ่ายตั้งแต่การลูกเขี่ยลูกแบบว่าเขาเรียกว่าลูกสูตรอะไรเงี้ย ก็ถือว่าจ่ายได้ดีนะด้วยความที่เจ้าตัวจ่ายดีนะ เราก็พึ่งเขาตรงที่จ่ายนี่แหละเนี่ยดักบอลดีนะ ปั๊บปั๊บลึงรอเพื่อนวิ่งเพื่อนวิ่งมาก็จ่ายมาเพื่อนก็จบสกอร์ครับแต่ว่าก็ติดนะถ้าตัวจ่ายดีเออเอาไว้จ่ายเลยใครขาดกองกลางตัวจ่ายบอลนะได้ฟรีๆมาจากแพ็กการเปิดฟรีนี่ก็ อย่าลืมคอมเมนต์แล้วลองไปเล่นดูนะทุกคนก็ไม่ธรรมดานะจ่ายออกด้านข้างอย่างนี้นะทุกคนพยายามอย่าฝืนจังหวะเล่นนะเนี่ยเห็นปะ เนี่ยไปแล้วก็ชิปมาอันนี้ผมฝืนนะผมว่าพยายามจะสร้างสรรค์แบบเกมแปลกๆแบบว่ากองหลังเขาคิดไม่ถึงอะไรเงี้ยเนี่ยแทงไปยาวๆอย่างเงี้ยคือแทงแม่นนะทุกคนเพื่อเล่นต่อได้ง่ายนะครับไม่แทงแรงมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยครับ จ่ายง่ายตามจังหวะครับผม เนี่ยแทงไปครับ คือเจ้าตัวหาช่องไม่ค่อยดีนะบางจังหวะก็แบบอาจจะไม่ได้ขึ้นมาเติมนะ เนี่ย ก็แทงมาครับ Van der Vaar ลงลงก็หลอดม่วงซัดเข้าไปโอ้โห ก็ได้ลุ้นนะทุกคนพอได้มันนะใครชอบหลอดม่วงสายบ้าๆหลอดม่วงเหมือนผมนะผมทุกวันนี้แทบไม่ยิงธรรมดานะหลอดต้องม่วงไว้ก่อนเห็นปะหลอดมันต้องม่วงโหยิงไงลูกนี้นั่นจะแบบมี skill ฟลุกด้วยเข้าไปด้วยนะก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้แย่นะส่วนตัวนะผมถึงเป็นแฟนบาร์ซ่าผมก็ถือว่า ชอบในระดับหนึ่งแล้วกันไม่ได้ไม่ได้แบบว่าถึงจะมีอคตินะ เวลาแฟนบาร์ซ่าแบบบางคนแล้วกันผมไม่เหมารวมนะมันก็จะมีแบบว่าอคติเด็กแบบว่าคนละทีมกันหน่อยนะเนี่ยทำชิ่งมายิงอะไรเงี้ยก็โอเคนะไม่ได้แย่นะ <laughs> สำหรับตัวนี้นะ Van der Vaar นะทุกคนนี่ครับมาแทงมาอย่างนี้ก็สบายๆครับแทงตามจังหวะครับดักได้อย่างเงี้ยเราก็อย่าไปเลี้ยงเยอะครับแทงเลยครับ แทงไปคือมันแทงดีอยู่แล้วครับหลุดเป็นก็คือหลุดครับแป๊บเดียวก็หลุดนะเกิดจากจังหวะ Van der Vaar เลยนะทุกคนนะเนี่ยดักได้นะ ดักบอลก็โอเคนะทุกคนเนี่ยเลี้ยงขึ้นมา แล้วก็ยิงไปแต่เจ้าตัวจบสกอร์ไม่ดีเห็นป่ะบอกบอกแล้วทุกคนคือหรือว่าผมเล็งมุมไม่ดีเองอะโทษตัวเองแล้วกันไม่โทษนักเตะแล้วกัน เนี่ยยิงมาอย่างเงี้ยแบบบางจังหวะมันก็แบบว่า ควรแบบแรงกว่านี้มันก็ไม่แรงอะไรงงๆเหมือนกันนะจบเสียจังหวะจบสกอร์อย่างเดียวนะไม่งั้นเจ้าตัวนี้จะครบเครื่องมากนะ เนี่ยครับแทงไปครับเนี่ยเล่นง่ายๆทุกคนอย่าไปเล่นฝืนนะเวลาเล่นนักเตะนะ เนี่ยมีเปิดโค้งๆมาเพื่อนโขกถ้าเป็นตัวอื่นนี่ ก็อาจจะไม่เหลือนะ ไปครับแทงไปครับง่ายๆครับเพื่อนตัดเข้ามาครับเห็น Van der Vaar วิ่งอยู่นะ จิ้มมา Van der Vaar เลี้ยงเข้าไปเองเลยแล้วกันเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงพอบังได้ก็ยิงไปครับผม อันไหนที่เราเล่นได้เราเล่นเลยนะทุกคนอย่าอย่าพยายามแบบว่าคิดเยอะนะคือถ้าเลี้ยงได้เลี้ยงเลยนะเราต้องดูประสิทธิภาพนักเตะด้วยนะครับว่าไหวกับการที่เราจะทำหรือเปล่านะแต่แต่ละจังหวะนะ เนี่ย จ่ายมาผมรู้อยู่แล้วเขาไม่มีตัวประกบแล้วไงผมก็เลยยิงง่ายๆไปเลยนะ เนี่ยจังหวะนี้จ่ายมาเราทำอะไรไม่ได้แล้วก็เนี่ยเห็นไหมนักเตะบังแล้วก็แทงครับเวล่ามีความแข็งแกร่งครับหลุดเข้ามาก็ชิปมาเมสซี่ก็เทอินเข้าไปครับผม Van der Vaart หมุนครับหมุนแต่ว่าติดครับผมจังหวะนี้ Van der Vaart ปั๊มมาคุกคิกคุกคิกปั๊มติดเพื่อนแต่ได้มาวีเอล่าโกดครับทำเพื่อนผมล้มบอลซัดไปลูกนี้ผมให้เครดิต Van der Vaart ครับถ้าเขาไม่ทำตัวให้น่าหงุดหงิดคุกคิกแล้วก็ทำให้วีล่าได้บอลจังหวะนี้ ผมว่ามันอาจจะไม่มีประตูเกิดขึ้นครับจังหวะนี้วีล่าจ่ายมา Van der Vaart Van der Vaart ชิงกับเพื่อนเพื่อนแทงมาแทงครับเนี่ยเห็นป่ะจ่ายง่ายๆทุกคนจังหวะมันจะเล่นเร็วได้นะถ้ามีตัวเนี่ยดักบอลดีด้วยจ่ายมาช่องนี้ก็หลุดมาแล้วก็จบสกอร์เห็นปะมันขาดจังอย่างเดียวเลยคือจังหวะจบสกอร์ของเจ้าตัวนะถ้าเจ้าตัวจบสกอร์ดีกว่านี้คือน่าเล่นมากนะ ประมาณนี้เลยนะทุกคนเนี่ยจ่ายบอลมาให้เพื่อนเล่นง่ายๆครับด้วยความที่เป็น classic number ten นะ เราต้องเล่นให้ตามแบบว่าตัวสมัยเก่าๆนะเล่นง่ายๆไม่ต้องหาช่องมากจ่ายให้เพื่อนเลย นี่ครับการเอาบอลลงอย่างเงี้ยตรงกลางก็โอเคนะ เนี่ยไม่ให้เพื่อนเนี่ย เขาเอามาลงมาเอาบอลแบบนี้ดีนะแบบว่าเอาบอลลงง่ายพลิกได้เล่นประมาณนี้นะครับสำหรับ Van der Vaart ครับผม
Van der Vaart, he's left his man. Has been indicated. Massive leap! They've scored! Well, some contributions can never be.
เป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิว Van der Vaart ส่วนตัวผมรู้สึกว่าโอเคนะสำหรับเขานะ เขารู้เขาเป็นคนที่จ่ายบอลในแบบว่าพื้นที่แคบได้ดีนะมีแบบว่าการหาช่องอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ด้วยสไตล์ของเขาด้วยนะครับ classic number ten นะแต่แบบว่าบางจังหวะก็รู้สึกว่าเติมมาทำจังหวะให้เพื่อนได้ดีนะครับยิงการจบสกอร์ผมรู้สึกว่าการจบสกอร์ของเขายังไม่ค่อยเท่าไหร่นะถ้าหลุดไปเดี่ยวๆบางทีก็แบบว่ายิงไม่เข้านะทุกคน แล้วก็แบบว่าการยิงไกลความแรงนี่ก็โอเคในระดับหนึ่งเลยทุกคนถ้าใครแบบว่าเล่นเข้ามือเข้ามือหน่อยก็สามารถได้นะแฟนเรอัลมาดริดผมว่าก็น่าจะมีนะนอกจากจะแบบมีตัวอื่นเป็นตำนานอะไรแบบ epic ที่มันมีติด booster นะก็มีนะส่วนตัวตัดเกรดนะผมให้อยู่ เจ็ดจุดห้า ผมยังไม่รู้สึกว่าไม่เข้ามือเท่าไหร่นะครับส่วนตัวผมเป็นเด็กบาร์ซ่านะ ให้แบบว่าเชียร์เด็กมาดริดมากเกินไปก็คงไม่ดีอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวไงการรีวิวมันเป็นการรีวิวความคิดเห็นส่วนตัวนะทุกคนแล้วแต่ว่าใครจะมุมมองนะส่วนตัวผมอาจจะมีอคติด้วยไงด้วยความที่เราเป็นเด็กบาร์ซ่าอาจจะรู้สึกว่าเด็กมาดริดเล่นไม่เข้ามือบางตัวนะบางตัวผมก็ชอบนะเด็กมาดริดไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบทุกตัวนะ อันนี้ออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับทุกคนว่าผมบางตัวผมก็ชอบนะบางตัวผมก็ไม่แบบว่าไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะแต่ตัวนี้ผมอยู่ในระดับกลางๆนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว Van der Vaart นะเพื่อนๆที่เล่นอยู่ก็ลองคอมเมนต์ดูใครเปิดได้บ้างนะครับสำหรับการเปิดแพ็คอ่าเอา epic ธรรมดาฟรีนะ ใครเปิดได้ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่าได้ตัวไหนบ้างเล่นเข้ามือหรือเปล่านะส่วนตัวผมก็พอใช้ได้นะครับอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นะตัดเกรดเพชรหรือตมก็เป็นเพชรนั่นแหละเขา epic ขนาดนี้ก็ต้องเป็นเพชรแล้วแหละล่ะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะอย่าลืมกด subscribe ให้ถึง สองพัน subscribe นะครับจะถึงแล้วนะครับแล้วก็กดไลค์ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวต่อไปนะวันนี้ energy อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะเพราะว่าเหนื่อยมากนะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ Kaling ขอบ๊ายบายขอบคุณครับ